วี Gamklom Challenge
มาค่ะ
คนเยอะมาก
wishlist ต่อไปก็คือ
มีคนมาก
ก็คืออะไรคะ wishlist ต่อไปของมามีคืออะไรคะ
ก็ ก็คือชีพค่ะ
คีบตุ๊กตา
ทุก
เอามาคีบตุ๊กตาให้ได้กันโอเค
ทุกที่
อ่ะมาแลกเหรียญก่อนแลกเหรียญก่อนตรงนี้ อ่าใส่ใส่ใส่เงินเข้าไปเลย
อะไรคะ
อ่าเตรียมตัว
เยอะมากเลยอะ
<laughs> อ่าหยิบมาให้ทุกเหรียญให้ครบทุกเหรียญมามีช่วย วันนี้เราจะได้ไหมสักตัวหนึ่งวิวิต้าว่าจะได้ไหมลูก
จะได้
จะได้มั่นใจในตัวหมามีไหมคะ
มั่นใจ
มั่นใจโอเคมาเลย มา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  สิบเหรียญเท่านั้นโอเค อันนั้นหนูถือได้ลูก มา ไปเลือกตุ๊กตาเลย อ่ะไปเลือกเลยลูกเอาไหน ได้ไม่ได้ว่าอีกที <laughs> เอามาอันไหนดีคะ
แต่หนูอยาก
อันไหนดี
หนูแต่หนูอยากได้
อันไหนคะ
แต่หนูอยากอยากได้
โอ้ยทำไมเขาได้แล้วอะได้แล้วอะ
ตัวกบ
เออคีบให้หน่อย
แต่หนูอยากอยากได้อันหนูหนูหนูไม่ได้
อันไหน
หนูหนูอยากได้แมวอ่ะ
อ่ะอันน่ะไปดูไปดูไปดู เห็นไหม
อยากได้แมวอ่ะ
พี่เขาได้แล้วว่า
แต่หนูอยากได้
แล้วมามีจะได้ไหมอะ
แต่หนูจะได้แล้ว
อันนี้หรอ
ใช่
โอ้ยจะได้หรอลูกมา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 อ่ะหยอดไป
ใช่อันนี้ ใช่หนู
หยอด เอา only one only one นี่มาละเอาแมวใช่ไหม
ใช่
มันยากมากเลยนะลูกเดี๋ยวมามีขอดูให้
แล้วกดนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด อันนี้ก็
ได้ได้แล้วได้แล้ว
จะได้แล้วอ่ะ
เย้ เย้
อ่ะกดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
ขอโทษ
แต่แต่หนูเอาจริง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมา
หนูหนูเตาเยอะเลยนะ
เออเอาเลย
หนูเตาเยอะเลยนะ
นะ อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด มามานี่มานี่
ได้แล้วได้แล้ว
มา มามีจะพยายามนะลูก
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว นี่
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs> อ่ะกด มาเลยมา
ได้ตรงนี้อ่ะ
นะขอเหอะขอเหอะอุ๊ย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 
ไม่ได้เลย
ขอเหอะอ่ะไปไป
มัน ต้องเอาหนึ่ง
มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง เฮ้ยวิต้ามามีมามีทำให้เดี๋ยววิต้าคอยกด
ได้แล้วได้แล้ว
อ่า โอเคมามีว่าได้ละ โอเค
ได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมา
จะได้ยืนอีก
พอก่อนใจเย็น เราต้องวางแผนก่อน เอาตัวอื่นไหมลูก
เอาค่ะ
เอาตัวไหนไปเลือกไป ไปเลือกใหม่
เออ หนูหนูเอาตัวตัวนี้จ้ะ เอาตัวดูในคนดีกว่า
อ่ะยูนิคอร์นนะ โอเค
โอเคนะหนูชอบสีสีฟ้า
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวมามีเอง อ่ะ หนูหยอด เออ หยอดเลย โอเค
เย้
มา
เย้
สีฟ้าใช่ไหมคะ
ได้มาได้มา
สีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมคะ
สีฟ้าตรงนี้นะ ได้มา
อ่ะ
ได้แล้ว
กดเลย โอ้โอ้โอ้ขอเหอะ ขอเหอะขอเหอะ
โอ้ โอ้จะใช้หนึ่งอีกเอาหมู
เอาหมูเหรอ
ใช่
อ่ะ อ่ะวิต้ามาหยอดค่ะ โอ้ยถ้าไม่ได้จะเสียใจไหมเนี่ย อย่าเพิ่งลูก เอาหมู
จะได้
มา
เต้าหมูออกมา
เอาหมูออกมา
เต้าหมูออกมาจากรูสักที
เออ อ่ะกด เจ้าหมู
เอาหมู
เจ้าหมูเร็ว อุ้ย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 
หนูจะได้ยินอีก
โอ้ my god ไม่ได้สักที เดี๋ยวก่อนไม่ได้ เดี๋ยวก่อนมามีขอตั้งสติก่อน เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ
ตั้งสติให้ให้เร็วๆที่อย่างเลย
อ่ะแป๊บนึงลูก อ่ะ อ่ะ
จะได้แล้ว
กด
จะได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยทำไมโกงอ่ะ
จะยืนอีก
อ่ะมา อ่ะกดเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยมันปล่อยอ่ะ อ่ะกดเลย
จะได้ไหม
อ่ะกดเลยกดเลย
ได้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  ลูกชายยืนอีกก็ต้องไปตรงนู้นแล้ว
อะไร
ต้องไปตรงนู้น
ไม่มีตังค์ ตังค์หมดแล้ว
มามีต้องใช้อะไร
ไม่มีแล้วจริงๆ ตังค์หมดแล้ว
ตั้งไว้แล้วเหรอ
อืม
เสียใจมากเลย
โอเค งั้นคราวหน้าได้ไหม
ได้
โอเค อีกหนึ่ง wishlist นะคะ ที่หม่ามีอยากทำกับวีต้าตั้งก่อนที่หนูจะ grow up ก่อนที่หนูจะโตขึ้นเนี่ย ก็คือมาดูอะไรคะ
ดูหนังเด็ก
มาดูหนังที่โรงหนังเด็ก โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลย ไป ไปแล้ว
เด็กเก้
โอ้สูงมาก
เขากองเรามา
มาค่ะ โรงหนังของเราเป็นโรงหนังเด็กใช่ไหมคะ โรงหนังที่สามไปกันเลย ไปเร็ว ไหนนะ ไหนนะ
ไหนนะหนูหาไม่เจอเลยนะ หนูอยู่ไหนนะ
หลบเขาหน่อย โอ้ป๊อปคอร์นเยอะเลย
เขาของเยอะเลย
อืม โอเค หมามีว่าน่าจะไปทางนี้นี่ไงของเด็ก เห็นไหม โอ้โห ดูสิคะ อุ๊ย ใครมา สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ดูใครมาป๊าป๊าดู ใครมา สวัสดีค่ะ
ดินสออันนี้คือกล่องดินสอ
นี่ เห็นไหมคะ โอ้ น่ารักจังเลย พี่ๆเขาให้เลือกลูก อ่ะ หนูเลือกเร็ว
กล่องดินสอไหม
หนูหนูไม่เอาอะไรเลยอ่ะ
หนูไม่เอาเลยเลย
กล่องดินสอยูนิคอร์นไหมลูก
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
เอาไหมคะ หนูไม่เอาอะไรเลย เอาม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 าเลือกมาเลือกมาเลือกมาเลือก
มียูนิคอร์นมี
เอ่อ
แล้วยูนิคอร์นได้ไหมลูก
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ได้ปะ
มาดูนะมียูนิคอร์น
เอา
มีแพนด้า มีไดโนเสาร์
มีแพนด้า
อ่ะ เอาไหนวิต้าเลือกค่ะ
เอานี้ค่ะ
เอาแพนด้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ ก้มหัวดีๆลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เอาไหนเอายูนิคอร์นไหม
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เขาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปเร็ว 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 มาฝากที่หมามีไว้ก่อนก็ได้ค่ะ มาฝากไว้ที่หมามีไหม อ่ะ โอเค ไปเล่นเลย โอ
ลองถอดรองเท้าไหมอ่ะ
้ ถอดรองเท้าดีกว่าค่ะ จื้อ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 อย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่วิต้าไปปีนเล่นสไลเดอร์ไหมล่ะ
เอาค่ะ
อ่ะไปเลยค่ะ
และอันนี้ก็มีนะคะ
ไป
อื
เอาไปค่ะ
ม
วิต้าไปขึ้นตรงไหนเขาขึ้นนี่เขาขึ้นตรงบันไดนั้นลูก โอ้ยเมื่อก่อนตอนหนูเด็กๆนี่ยังปีนขึ้นไม่เป็นเลยนะ
โอเค
อันนี้โตแล้วนี่ใช่ไหม
ขึ้นเป็น
เออมีปืนใหญ่พลังน้ำด้วยนะเนี่ย มาค่ะ
บุญใหญ่พลังนะ
โอเค <laughs> มาฝั่งนี้เลย มาสไลเดอร์ลงมาเลย Cross your arm ด้วย
แล้วกดอกด้วย
อ่ากอดอกด้วย เก่งมาก <laughs> ไป
เข้าไปดูโรงหนัง
อ่ะไป เข้าไปดูในโรงหนังกันเถอะ
อยู่ในนี้นะคะ
อยู่ในนี้นะคะ ไหนพาไปหน่อยค่ะ ถือให้หน่อยได้ไหม
ต้องกอดรองเท้าด้วยอะค่ะ
อ่ะ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ อ๋อ อ๋อใช่ อันนี้ก่อนไปห้องน้ำลูก เรายังไม่ไปห้องน้ำ วีต้าค่ะ โรงหนังอ่ะ มันอาจจะเสียงดังแล้วก็มืดหน่อยนะ หนูโอเคนะ เออ ไม่ต้องกลัวนะหม่ามีกับป๊าป๊าอยู่ข้างๆ โอเค มากอดได้เสมอ โอเค อ่ะไป ไปเร็ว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 
จะเลิกแล้ว
อะไรนะคะ
มันกะ
เอ้า หลุดเหรอ
ใช่หนูเต้นเยอะอะ
ใส่หน้ากากกันนะ หนูเต้นเยอะไปเหรอ อ่าวีต้า
เลยหลุด
ไหนบอกสิคะ แล้ววันนี้มาดูหนังเรื่องอะไร
เรื่องพาแพทชอบ
Paw Patrol แล้วถ้าสมมติโตขึ้นน่ะ ไม่ได้มาโรงหนังเด็กแล้วอ่ะ ยังจะมา เอ่อ ดูหนังกับมามีป๊าป๊าอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
อะไรนะคะ
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะ สัญญาได้ไหม
ได้ค่ะ
สัญญา สัญญาแบบไหน สัญญาแบบไหน สัญญาแบบไหนที่เหมือนของเราอ่ะ เราสัญญากันแบบไหน สัญญา I love you ไง High five เออ